อาสาสมัครสาธารณสุข ของสุพรรณบุรีเรา ที่
และที่ทราบดีก็คือวันนี้นี่มีประธาน
คัดกรอง มะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านม ห้าสิบแปด ซึ่งจังหวัดสุพรรณบุรีของสตรีไทย
โอกาส เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรส
ความตระหนักร่วมกัน ผมเรียนท่านประธานร้องทุกข์ ในการบริการของพี่น้องอื่น นั่นก็หมายความว่าเราอาสาสมัครสาธารณสุข ของสุพรรณบุรีนั้นค่อนข้างดี
อำเภอสามชุกค่ะ
ไปนะครับผมขอเรียนเชิญในส่วนของอสมในลำดับ ก็คือโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมครับ ปกติมะเร็งเต้านมก็ถ้าตรวจได้ตรงเต้านมด้วยตัวเอง
โอกาสที่จะกลับมาสู่ จังหวัดสุพรรณก็จะเร็ว ของข้อตกลงร่วมมือของ สิบเอ็ด หน่วยงานที่จะ
สัมผัสนะคะสามนิ้วสามสัมผัส
วนไปทาง
วนไปทางเดียวกันเป็นรูป
สุพรรณบุรีของเราวันนี้ค่ะ ตอนนี้ปกติเราจะคุ้นชินกับคุณแม่ขวัญจิตศรีประ
กลุ่มอสมนะฮะแล้วก็กลุ่ม อื่นๆที่มาร่วมกันวันนี้เช่นสโมสรโรตารี่ ของ เหล่ากาชาดแม่บ้านสาธารณสุขนะ กลุ่มเหล่านี้ก็จะมาช่วยกัน